ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มี PetVac สามหกศูนย์ เวอร์ชันสาม มารีวิวชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโมเดลที่ขายอยู่ปัจจุบันที่ผมออกคลิปนี้นะครับ ฟังก์ชันเดิมๆก็จะคล้ายกัน ผมชอบใช้ตัวนี้เนื่องจากว่าเขามีการจดจำแผนที่ที่แม่นยำ แล้วก็การทำงานสามารถชนดะเลยนะครับ มีผ้าม่านก็ชนได้ มีถุงพลาสติกอยู่ก็ชนได้นะครับ จะไม่ใช้เซ็นเซอร์สักทีเดียว จะใช้การชนด้านหน้าเป็นหลัก ฉะนั้นนิดๆหน่อยๆเขาจะชนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ติดเรื่องการชน แนะนำตัวแบบนี้ดีกว่านะครับ หลายๆตัวที่เป็นเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะถอยห่าง เจอผ้าม่านนิดนึงก็ถอยนะครับ ฟังก์ชันหลักๆของเขาก็คล้ายเดิมครับ ผมมีตัวเก่าด้วยนะ ลองเปรียบเทียบกันดูครับ ฟังก์ชัน จะคล้ายเดิมเป๊ะนะครับ เชื่อมต่อ App Store ดาวน์โหลดแอปจาก App Store ได้ ดาวน์โหลดจาก Google Play ได้นะครับ ตัวนี้จะเชื่อมกับแอป Smart Life ลักษณะการใช้งานจะมีฟังก์ชันเรื่องของ Gyroscope Cleaning นะครับ แล้วก็ Power Suction พลังงานดูดสูง ตัวนี้จะเป็นพลังงานดูด สี่พัน ส่วนทางขวาเนี่ยรุ่นเก่า สามพัน ปาสคาลนะครับ แล้วก็ Wi-Fi Connect ได้เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะการใช้งานจะต่างกันนิดหน่อยตรงปุ่มนะครับ ลักษณะปุ่มก็จะเหลือแค่ สอง ปุ่มนะ ก่อนหน้านี้จะมีสัญลักษณ์ Wi-Fi ด้วย คราวนี้สัญลักษณ์ Wi-Fi จะถูกซ่อนไปนะครับ แล้วก็เรื่องของการจดจำ การกลับแท่นชาร์จ การดูดฝุ่น Auto Map แสดงแบบ Real Time แล้วก็รีโมทอัจฉริยะเหมือนเดิมครับ ต่างกันเล็กน้อย มีการปรับมาเป็นเวอร์ชันสามแล้วนะครับ คลิปนี้จะค่อนข้างยาวนิดนึง ผมจะเล่าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อธิบายแต่ละส่วนตามประสบการณ์ที่ผมใช้งานมา ผมชอบใช้ตัวนี้เรื่อยๆนะครับ ใช้สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง แล้วก็พอใช้เสร็จเนี่ยปล่อยให้มันแห้งเอง แต่ก่อนใช้ทุกครั้ง ผมจะเอาผ้าไปล้างก่อน แล้วก็เติมน้ำให้เรียบร้อย นี่คือวิธีการใช้ PetVac นะครับ จะมีบางส่วนที่ต้องเป็น manual ด้วยนะ ไม่ใช่ auto ทั้งหมด แต่เทียบราคาแล้วคุ้มกว่านะครับ ผมก็จะสาธิตให้ชมไปเรื่อยๆ ลักษณะการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ก็ตามนี้นะครับ สามารถที่จะหยุดคลิปได้นะครับ อื่นๆก็ตามฟังก์ชัน รุ่นนี้มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์อนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตของ PetVac เวอร์ชันหนึ่งไป ก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายครับ หมุนน็อตก็เปลี่ยนเลยเขามีขายนะครับ ตามสเปค เขาสามารถเชื่อมต่อกับแอป Amazon Alexa ได้ Google Home ได้นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆก็ตามนี้ ผมยืนยันครับ ผมใช้เป็นเครื่องที่สอง นี่คือเครื่องที่สองนะครับ นี่คือลักษณะการใช้งานของแอปเขานะครับ มาดูภายในกันเลย ในกล่องประกอบด้วยเอกสารของทางร้านเหมือนใส่กล่องมาให้แล้วนะครับ เหมือนเขาจะใส่มาให้ตั้งแต่ก่อนแพ็ค ร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายก็คือ DigiLife นะครับ ร้านอยู่แถวประตูน้ำนะครับ ก็เป็นร้านค้าออนไลน์ตรงนี้นะครับ สามารถติดต่อทางร้านค้าเขาได้ DigiLife Gadget นะครับ ตรงนี้เป็นเอกสารของทางร้าน แล้วก็คู่มือการใช้งานเป็นคู่มือภาษาไทย PetVac สามหกศูนย์ V สาม นะครับ ลักษณะหน้าตาก็ตามหน้ากล่องเลย คู่มือเป็นภาษาไทยครับ สามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายอธิบายชัดเจน ลักษณะการกดปุ่ม มีปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม home กลับไปที่ชาร์จ แล้วก็มีปุ่ม reset ใช้เข็มจิ้มนะครับ รีโมทก็อธิบายไว้ชัดเจน ปุ่มรีโมทก็มีอธิบายตามนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยใช้รีโมท ผมกดแค่ให้อัตโนมัติ กดปุ่มเพื่อที่จะให้ทำความสะอาดจบเลยครับ รุ่นนี้จะมีแปรงปัดแปรงเดียวนะครับ มาดูกันว่าการทำงานจะเป็นยังไง ส่วนตัวผมเนี่ย ผมชอบสองแปรงปัดนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาทำแปรงปัดด้านเดียวมานะครับ จริงๆอ่ะทำสองด้านเนี่ย work กว่า แต่ก็โอเคลองมาดูกันว่าเขาจะทำได้ดีเหมือนเวอร์ชันแรกหรือเปล่า ตัวนี้จะเป็นสถานีชาร์จ มีไฟแสดงสถานีชาร์จ แล้วก็ลักษณะการเก็บฝุ่นนะครับ ก็อื่นๆการใช้งาน การทำความสะอาด แล้วก็การเก็บ การล้างผ้านะครับ ข้อมูลการเชื่อมแอป เขาแนะนำให้ใช้แอป Tuya แต่ผมก็จะใช้แอป Smart Life นะครับ สัญลักษณ์เหมือนแอปตรงนี้นะ เป็นรูปบ้านนะครับ ใช้งานได้เหมือนกัน ก็วิธีการใช้งานมีอธิบายละเอียดยิบเลย ส่วนผมจะมาแนะนำคร่าวๆก็พอ เพราะว่าการใช้งานเนี่ยเหมือนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะแนะนำวิธีการเชื่อมต่อแอปด้วยนะครับ ในกล่องที่ให้มาก็จะมีฐานหรือแท่นชาร์จนะครับ ก็คล้ายๆเดิม แต่ว่าต่างไปนิดหน่อย ลักษณะปุ่มตรงนี้จะเป็นเรียบๆนะครับ แล้วก็ไฟจะอยู่แบบนี้ จะเป็นแจ็คเสียบ ห้าจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ก็โอเค คล้ายๆเดิม ด้านล่างจะมีกันลื่นนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย แล้วก็ Input นะครับ เป็น สิบเก้า โวลต์ ศูนย์จุดหก แอมป์ Output เข้าไปยังหุ่น ตรงนี้จะเป็น สิบเก้า โวลต์ ศูนย์จุดหก แอมป์ เท่ากันนะครับ คิดว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแปรงปัดพร้อมมีด ปกติแล้วเนี่ย ด้านล่างจะมีผมไปติด ยี่ห้อนี้จะมีแปรงปัดด้านล่างนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่ผมจะไปติดเยอะมาก แต่ก็ใช้ตรงนี้กรีดผมออกได้นะครับ จะแมนนวลได้ถือว่าโอเค ผ้าใหญ่ครับ ผ้าตัวนี้ค่อนข้างหนากว้างดี ลักษณะถังเก็บฝุ่นออกแบบมาใหม่นะครับ เป็นด้านหลังนะ ก่อนหน้านี้เราต้องเปิดตรงนี้ขึ้นมา เวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันนี้อยู่ด้านล่าง ลักษณะการดูด ตรงนี้ เปิดเททิ้งนะครับ ตัวมีดจะไม่มีที่เก็บนะครับ เขาเก็บในกล่องตรงนี้ ถ้าเป็นเวอร์ชันแรกจะเก็บด้านใน เปิดฝาได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราเก็บในกล่อง แล้วก็ตัวนี้ จะมีกรอง เอช อี พี เอ ให้แถมอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นผ้าอีกหนึ่งชิ้น มีกรองมาให้หนึ่งชิ้น แล้วก็ผ้าอีกหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชุดอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ ทั้งหมดจะมีสองชุด ใบปัดจะมีมาให้หนึ่งคู่ แต่ว่าเราใส่ทีละอันเหมือนเป็น spare หนึ่งอันนะครับ ตัวนี้มีแปรงปัดเล็กอยู่ด้วย เอาไว้ปัดนะครับ ไม่แน่ใจว่าปัดด้านข้างหรือเปล่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จ ตัวหัวชาร์จเอาไว้เสียบกับตัวไฟบ้านนะครับ ตัวหัวชาร์จเล็กๆ เล็กกว่าเดิม ก็ค่อนข้างหนักแน่นดีนะครับ สเปคของหัวชาร์จก็ตามนี้ครับ สามารถเสียบไฟบ้านได้เลย หนึ่งร้อยสิบ ก็ได้ สองร้อยยี่สิบ ก็ได้นะครับ แล้วก็ output จะเป็น สิบเก้า โวลต์ ศูนย์จุดหก แอมป์ หรือว่า หกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สายก็ค่อนข้างยาวประมาณเมตรห้าสิบ ถือว่าโอเค วางทั่วๆไปได้ มาดูตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องเขาจะมีเหน็บตัวนี้มาให้ กันกระแทกนะ ก็โอเค ตรงนี้จะมียางด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านหน้าครับ เซ็นเซอร์อยู่ด้านนี้นะครับ ดูเรียบ แล้วก็มีบริเวณขั้วชาร์จอยู่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ ด้านล่างเขียนสเปคเอาไว้ตามนี้นะครับ PetVac สามหกศูนย์ Power สามสิบสอง วัตต์ แบตเตอรี่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์อนะครับ ตัวแปลงด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีกดก็กดมาแบบนี้ คล้ายๆเดิมเลยครับ แปรงเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็มี แปรงปัดอยู่ด้านข้าง ทั้งหมด สาม แกนนะครับ ตามนี้ เป็นเกลียวด้วยนะ ในการใส่ก็คือใส่ด้านนี้ก่อน ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ คล้ายๆประแจสี่เหลี่ยมกดเข้าไปทางด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาก็วางไว้เฉยๆนะครับ แค่นี้เขาจะปัดอยู่ท่านี้ ใส่ด้านบนก่อนครับ ใส่ลงไปแล้วค่อยกดง่ายมากนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นล้อใหญ่ เด้งๆ ตรงนี้เป็นล้อกลางครับ ฟรีนะครับ บริเวณที่เป็นเซ็นเซอร์อยู่ด้านนี้อันหนึ่ง ชุดนี้เป็นเซ็นเซอร์ครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์การตกบันได การตกพื้นที่เป็นขอบนะครับ เซ็นเซอร์ขอบจะอยู่ตรงนี้เป็นสามชุด แล้วก็ ตัวแปรงครับ ตัวแปรงก็เอามากดใส่ แค่นี้เลยนะครับ เขาจะมีแปรงเล็กอยู่ตรงนี้ กดลงไปเลยครับ แป๊กเลยนะครับ ถือว่าโอเคแล้ว เรียบร้อย คราวนี้ ด้านบนไม่มีอะไรเปิดไม่ได้ มีปุ่ม Home แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ส่วนด้านนี้ จะมีตัวเอาไว้ สัมผัสเป็นเหล็กอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเซ็นเซอร์อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน มาดูตัวที่เป็นแท้งน้ำกับผ้าถูใกล้ๆครับ การทำความสะอาดกล่องเก็บฝุ่นเขาอธิบายไว้ตามนี้นะครับ สามารถเทออกได้ แต่ผมเห็นมีขั้วตรงนี้อยู่ ผมไม่แน่ใจว่าขั้วไฟตรงนี้เอาไว้ทำอะไร น่าจะเอาไว้ ชนกับเครื่องเก็บฝุ่นอัตโนมัติ ซึ่งในรุ่นนี้จะไม่มีไม่ได้แถมให้ในกล่องนะครับ ในกล่องจะมีเท่านี้เลย เข้าใจว่าเป็นรุ่น plus นะ ซึ่งเข้าใจเหมือนกันว่าตรงนี้น่าจะเป็นโมเดลเดียวกับรุ่น plus แต่ไม่ได้มีถังเก็บมาให้ ถ้าซื้อรุ่น plus เนี่ยจะได้แท้งมาให้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อรุ่น plus ผมก็จะเทฝุ่นออกเองนะครับ สังเกตดูตรงนี้เขาจะมีตัวกดล็อกนะ แล้วก็ด้านล่างล็อกอยู่ปลดล็อกตรงนี้นะครับ กดปุ๊บก็จะออกมา ส่วนตัวที่เป็นผ้าถูนะครับ เราสามารถที่จะลอกออกได้ ลอกแบบนี้เลยนะครับ ลอกไปซัก ปกติผมซักมืออยู่แล้วนะครับ แล้วค่อยเอามาใส่ ถ้าคาดหวังกับการพ่นน้ำออกมา เราให้ถูเลยเนี่ยมันนานกว่าน้ำจะออกมาตรงนี้แล้วเปียกทั้งหมดนะ ก่อนที่จะใช้เครื่องนี้ผมก็เอาไปซักมือนี่แหละครับ แล้วก็มาประกบใส่ แต่ค่อนข้างจะยากกว่าเดิม เพราะว่าต้องแควกนะครับ สมัยก่อนเนี่ยรุ่นแรกๆเนี่ยเขาแค่สวมเข้าไปแล้วปิดด้านล่างจะง่ายกว่านี้นะครับ ผมกลับชอบรุ่นแบบนั้นมากกว่า แต่รุ่นนี้ก็ใหม่ดีนะครับ ลักษณะการออกแบบก็ถือว่าต่างจากเดิมนิดหน่อย ตรงนี้เป็นช่องเติมน้ำครับ เติมน้ำแล้วก็สังเกตดู ขึ้นมาตรงบริเวณเออขึ้นมาก็ปิดแล้วครับ ไม่ต้องเติมจนล้นนะ แล้วก็น้ำกับผงอยู่ด้วยกัน รู้สึกว่าการเก็บน้ำเขาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มีเชื่อมมาฝั่งนี้ด้วยนะครับ เหมือนเขาถึงกันหมดเลย น้ำอยู่ตรงนี้ ฝุ่นอยู่ตรงนี้ เอ๊ะทำไมการเก็บน้ำกับฝุ่นมันอยู่ด้วยกัน เวอร์ชันใหม่จะเป็นแบบนี้นะ ฝุ่นมาอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นคุณต้องเทบ่อยๆ เพราะว่า ถังเก็บฝุ่นมันไม่มาก เล็กๆเองนะครับ เก็บได้ไม่มากเท่าไหร่ ควรจะต้องเทออกเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นลิ้น ลิ้นในการเปิดปิดไม่ให้ฝุ่นตกลงไปนะครับ เท่านี้เลย บริเวณด้านนี้จะมีสัมผัส อยู่กับตัวเครื่อง ซึ่งเข้าใจว่าเนี่ยจะมีขั้วอยู่สองฝั่งเลย เป็นขั้วรับ ไฟเพื่อที่จะรับตอนที่จ่าย จ่ายไฟให้มีการพ่นน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะปัดขึ้นมา ตรงนี้เป็นลมดูด ลมดูดย้อนกลับไป เขาก็จะมี เอช อี พี เอ อยู่ ซึ่งลมดูดที่ดูดฝุ่นเข้าไปเนี่ยแล้วกรองเนี่ยจะออกมาด้านนี้ ตัวนี้เป็นปุ่มรีเซ็ตอยู่ฝั่งนี้นะครับอ่าโอเค ประมาณนี้ ส่วนจุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือกรอง เอช อี พี เอ ครับ พอลมดูดฝุ่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาเข้ามาฝั่งทางนี้ดูดขึ้นมา เนี่ยครับฝุ่นจะขึ้นมาตรงนี้นะ พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ด้านหลังจะไม่ใช่ทางออกลมนะครับ ตรงนี้จะเป็นกรณีที่เขาจะดูดฝุ่นออกมานะครับ เขาก็จะดูดฝุ่นไปเก็บเข้าถังเก็บฝุ่นเป็นเครื่องเก็บฝุ่นนะ เหมือนเขาทดสอบมาจะมีเศษฝุ่นอยู่เล็กน้อยนะครับ ตัวเครื่องตัวแท่นเก็บฝุ่นมันจะดึงฝุ่นไป แต่ว่ารุ่นเนี้ยที่เป็นรุ่นธรรมดาจะไม่มีแท่นตรงนั้นมาด้วยนะครับ เขาก็จะดูดปกติเนี่ยดูดฝุ่นมาเก็บตรงนี้ โดยการดูดฝุ่นเข้ามาตรงนี้ เปิดเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ดูดผ่านตรงนี้ขึ้นไป เขาก็จะดูดลมย้อนกลับมาตรงนี้ เพื่อที่จะให้ฝุ่นตกอยู่ตรงนี้นะครับ ดูดลมย้อนกลับไป สังเกตดูตรงนี้ ก็จะเห็นช่องให้ลมเข้าไปตรงนี้นะ นี่นะครับ ช่องที่ดูดลมเข้าไป การออกแบบก็ต่างจากเดิมพอสมควรนะครับ ไส้กรองที่เขาแถมมาให้สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้ ดึงออกมาเลยครับ อ่า ดึงมาแบบนี้ เอช อี พี เอ จะอยู่ตรงนี้นะ คุณก็สามารถที่จะเปิดบริเวณเนี้ยแล้วก็เปลี่ยน เอช อี พี เอ ได้นะครับ ตรงนี้ เอช อี พี เอ ค่อยๆดึงออกมานะ เขาประกบอยู่เฉยๆนะครับ ตัวนี้นี่ชุดนี้สามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้นะครับ พอใส่เข้าไปแล้วก็ประกบติด กดลงไปธรรมดานี่แหละครับ เขาเป็นพลาสติกขบกันอยู่นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็เอามาใส่กลับเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วปิดนะครับ แค่ไปเติมน้ำให้ถึงระดับนะครับ เข้าใจว่าระดับขอบไม่ต้องเต็มนะ แค่นี้ก็พอนะครับ จากนั้นก็เอามาใส่กลับเข้าไป แล้วก็ทำงานได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งในกล่องจะมีรีโมทพร้อมกับแบตเตอรี่มาให้นะครับ รีโมทก็ตามคู่มือเมื่อสักครู่เลย เข้าใจได้ง่ายๆเลยนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ sleep แล้วก็ชาร์จ ควบคุม รวมถึงโหมดของการทำความสะอาด แล้วก็เสียงนะครับ เราก็จะแบตเตอรี่ตัวนี้แถมมาให้แล้ว เป็นแบตขนาด สาม เอ นะครับ ก็ใส่เพื่อควบคุมให้ง่ายเลย ปกติผมไม่ค่อยใช้รีโมทหรอกครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อฐานเสร็จแล้วนะครับ เสียบกับปลั๊กไฟบ้าน เสียบไฟฐานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เติมน้ำแล้วครับ ตรงนี้เติมน้ำเข้าไปนะครับ จริงๆเขามีขั้วตรงนี้ทั่วไฟฟ้าโลหะ สามารถเอาไปใช้กับแท่นเก็บฝุ่นได้ ซื้อเพิ่มเข้าใจว่าได้นะครับ ลองสอบถามตามลิงก์ใต้คลิปนะ แต่ว่าของผมเนี่ยผมไม่ได้ซื้อมา ผมใช้เวอร์ชั่นที่เป็นธรรมดานะครับ พอเราเติมน้ำเข้าไป เขาก็จะมีความชุ่มฉ่ำน้ำเหมือนลงมาแล้วบางส่วน แต่ก็นิดหน่อยครับ โอเค แค่ชุ่มๆนะ โอเค ดูเหมือนเขาซึมๆมาบ้างนิดหน่อย โอเค น้ำลงมาเร็วกว่ารุ่นแรกๆนะครับ ใส่ผ้าถูเข้าไปครับ ให้ดังแก๊กนะครับ อ่า เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เปิดเครื่อง PetVac รุ่น สาม จะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตดูรีเซ็ตกรณีที่เราต้องการจะเคลียร์ค่านะครับ จะไม่ใช่ปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อให้ระบบปลอดภัยมากขึ้น เราต้องจิ้มรีเซ็ตหรือไม่ก็ลบออกจากแอป เขาก็จะรีเซ็ตตัวเองนะครับ ผมก็จะใช้มือถือในการเชื่อมต่อนะครับ เราจะเปิดแอป Smart Life นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ ผมชอบใช้ Smart Life เป็นหลักนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้อยู่ ตอนนี้มี PetVac อยู่ในนี้ด้วยนะครับ หุ่นยนต์ถูบ้าน PetVac ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ PetVac เปิดใช้งานอยู่ แต่ว่า PetVac ไม่ได้อยู่ในระยะสัญญาณ ผมเอามาทดสอบ ตอนนี้ก็สังเกตใช้งานปกตินะครับ แบตเลย สิบเก้า นะครับ คราวนี้มาดูตัวใหม่ล่าสุด หลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จแล้วพร้อมเชื่อมต่อ เปิดเครื่องครับ
Power on prompt.
โอเค เขา power on แล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าบูตสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถัดจากนั้นเราก็จะกดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มอุปกรณ์นะครับ รุ่นใหม่ๆเขาจะมี Bluetooth Edge มาด้วย คุณแค่เปิดหน้าเชื่อมต่อกดเครื่องหมายบวก Add device แค่นั้น เขาก็จะสแกนหา Bluetooth Edge ก็จะเจอเลยนะครับ เนี่ยมาแล้วเร็วมาก มี Bluetooth Edge เชื่อมต่อได้เลยนะครับ กดเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ ตอนนี้มือถือผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้ากิกอยู่ไม่ได้นะครับ จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยน Wi-Fi ของมือถือ เพื่อที่จะให้ Wi-Fi มือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ ซึ่งของ Wi-Fi สองจุดสี่ ของผมเนี่ย จะชื่อตัวนี้ MacMan สอง เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ โอเค เชื่อมต่อแล้ว จากนั้นก็กลับมาแอป Smart Life ครับ ตัวนี้นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนไปจับ Wi-Fi ตัวเดียวกันกับที่มือถือเชื่อมต่ออยู่นะครับ จากนั้นก็ next เลย เขาก็จะคุยกับ PetVac นะครับ บังคับให้ PetVac ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ ชื่อ MacMan สอง นะครับ อาจจะอาศัยเวลาแป๊บหนึ่งท่านใดที่
Network connection successful.
โอเค ท่านใดที่ใช้ smart home อยู่แล้วทำเป็นแน่นอนครับ วิธีเดียวกันนะครับ โอเค เชื่อมต่อแล้ว PetVac สามหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสามนะ เสร็จแล้วก็ done ครับ พร้อมใช้งานนะครับ หน้าตาก็เหมือนเดิมเป๊ะ ตัวนี้แบตเตอรี่มาอยู่แล้ว สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่เคยทำความสะอาด แล้วก็แผนที่ยังไม่มี ตัวแท่นชาร์จ สามารถเข้าแท่นชาร์จได้ สถานะอื่นๆตั้ง schedule ได้ครับ รู้สึกว่าทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะ ฟังก์ชันการทำงานก็ถือว่าใช้เป็นโหมด normal ก่อนตาม default เขาเลยนะครับ water control water ก็จะใช้ water คือน้ำน้อยก่อนเลย clean record ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ seek robot หา robot อ่ายังไม่ต้องใช้ แล้วก็ brush left time โอ้เขาบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังไม่มีการใช้งาน ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมด มีการวัดเปอร์เซ็นต์ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าวัดจากอะไร อาจจะวัดจากอายุการใช้งานหรือเปล่า เดาๆไปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ dust control switch เหมือนกับว่าเชื่อมกับเครื่องดูดฝุ่น ฐานดูดฝุ่นได้อะไรประมาณนี้นะครับ ภาษา ภาษาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ เขามีภาษาไทยนะครับ
ฉันอยู่ที่นี่
โอเค แล้วก็ volume หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ก็เสียงดังแล้วแหละ Work Mode เป็นปัดแล้วก็ถูไปในตัวนะครับ ตามเดิม โอเค เรียบร้อย ลองกลับแท่นชาร์จครับ
กลับไปแท่นชาร์จเพื่อเริ่มชาร์จ
โอเค อ่า รู้สึกว่าง่ายดี
เริ่มการชาร์จ
เขาไม่ได้เดินหาเหมือนรุ่นก่อน รุ่นก่อนต้องใช้พื้นที่ในการกลับแท่นชาร์จประมาณ ห้าสิบ เซนถึง หนึ่ง เมตรนะครับ ตัวนี้กลับได้เลยนะ อยู่หน้าตรงแล้วนะครับ รีโมทเนี่ย ผมขออนุญาตไม่ได้พูดถึงมาก ลองอ่านคู่มือเพิ่ม สำหรับปุ่มรีโมทก็ตามนี้ครับ จะมีปุ่ม Sleep เข้าโหมด Sleep นะครับ แล้วก็ปุ่มกลับแท่นชาร์จ ก็คือปุ่มปลั๊กไฟ ปุ่มเริ่มแล้วก็หยุดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มควบคุมทิศทาง จริงๆให้เขา auto ไปเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มทำความสะอาดเฉพาะจุดวนๆๆๆหมุนๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทำความสะอาดแนวขอบห้อง เขาก็จะไปด้านเดียว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มค้นหาส่งเสียงจากหุ่นเผื่อไปอยู่ใต้เตียงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับแรงดูดเพิ่มแรงดูดนะครับ ตรงนี้ปุ่มปรับเสียงมีเท่านี้เลยครับ ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ ลองทดสอบใช้งานครับ ปกติผมจะใช้งานด้วยการกดปุ่มนี้เลย เพื่อเป็นการเริ่มถู
เริ่มถูพื้น
ไม่ค่อยได้ใช้รีโมทครับ อ่า ออกมาแล้วนะครับ เสียงค่อนข้างถือว่าดัง คล้ายๆเดิมเลย คล้ายๆเวอร์ชันแรกเลยนะครับ เขาก็จะเดินตรงมาอีกฝั่งหนึ่งของห้อง อ่า นะครับ ลักษณะของ PetVac คือชนเลยนะครับ ต้องเก็บของให้ดี ใช้วิธีการชนเซ็นเซอร์ชนนะครับ อ่าโอเคน้ำออกมาแล้ว ตอนนี้เปียกๆนิดหน่อยนะครับ เขามาตรงนี้แล้วเขาก็กลับมา ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดนะครับ ดูเหมือนว่าพอชนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเดินเป็นเส้นตรงกลับไป มีชนอีกรอบ พอชนก็ กลับด้าน ตัวนี้ก็ต้องชนอีกทีนึง ชนไปทุกทางเลยครับ ชนแล้วค่อยเซ็นเซอร์ค่อยทำงานต่อ แรงดูดดีนะ ถือว่าโอเคเลย เสียงดัง เข้าไปพรมแล้ว ตอนนี้ปีนพรมอยู่นะครับ โอเค ปีนพรมนิดนึงไปต่อได้
หยุดทำความสะอาดชั่วคราว
ลองหยุดเช็คฝุ่นนิดนึงครับ ตัวนี้ การเก็บฝุ่น
ไม่ได้ติดตั้งค่ะ
โอเค
ออกจากโหมดการถูพื้น
จะอยู่ที่ตรงนี้จะเก็บฝุ่นนะครับ อ่า ฝุ่นจะมาอยู่ตรงนี้ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จากเดิมไม่มีฝุ่นเขาก็ดูดมาเก็บ โอ้โห เยอะดีนะ รู้สึกว่าทำได้ดีครับ ตอนแรกเห็นเขาวิ่งเร็วๆ นึกว่าจะเก็บฝุ่นไม่ได้ ก็ถือว่าเยี่ยมยอด เขามีที่ดักฝุ่นตรงนี้ด้วยนะ ฝุ่นจะไม่ได้เข้าไปข้างใน เอช อี พี เอ ซะทีเดียว จะมีตรงนี้เพื่อดักฝุ่นไว้รอบหนึ่ง จะเป็นตะแกรง ตะแกรงโลหะแบบนี้ล้างได้ ถอดไปล้างได้นะครับ ตรงนี้นะ เยี่ยม ผมชอบตรงนี้แหละ เวอร์ชันแรกๆไม่มี ตัวนี้ทำให้เราไม่สิ้นเปลือง ลด ฝุ่นเล็กๆที่จะเข้าไป เอช อี พี เอ ได้เยอะนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน เอช อี พี เอ บ่อยๆก็ได้แล้ว ตอนนี้ ถือว่าเยี่ยมยอดครับ เวอร์ชันนี้ก็ถือว่า ทำออกมาได้อีกแบบหนึ่ง ไม่เหมือนเดิม แต่ดีกว่าเดิมนะครับ แต่เขาก็จะวิ่งเร็วนิดนึง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ารวมๆเนี่ยโอเคไหม แต่เก็บฝุ่นได้เยอะเนี่ย สังเกตดูฝุ่นเข้ามาเยอะมาก นะครับ แรงดูดเยอะ แรงดูด สี่พัน ถือว่าเยอะพอสมควร ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยผมอาจจะซื้อแท่นเก็บฝุ่นมาใช้เพิ่ม เพื่อให้เขาเป็นโหมดอัตโนมัตินะครับ เก็บฝุ่นแบบนี้แล้วก็ดูดออกด้านหลังไปเข้าแท่นเก็บฝุ่นนะครับ ก็จะสะดวกไปอีกแบบนะครับ ทุกอย่างโอเค ใช้งานได้ดีครับ จากการประเมินแล้วการใช้งานค่อนข้างคล้ายเดิม แล้วก็แรงดูดมากกว่าเดิม ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับราคาแล้วคุ้มมาก ตัวนี้มีปุ่มควบคุม ควบคุมผ่านแอปได้ ควบคุมผ่านรีโมทได้นะครับ ผมจะลองกดให้เข้าสู่โหมด Sleep นะครับ อ่ะ ไม่ทำงานเพราะว่าเขาอาจจะต้องอยู่ในแท่นชาร์จ คราวนี้กดโหมดที่เป็นค้นหา
ฉันอยู่ที่นี่
โอเค ตรงนี้ครับ ค้นหาเจอว่าฉันอยู่ที่นี่ แล้วก็
พลังสูงสุด ปิดเสียง ปกติ
เป็นการปรับพลังดูดนะครับ พลังดูดปกติ พลังดูด
พลังงาน
พลังงาน
สูงสุด
พลังดูดสูงสุดนะครับ ลองทำความสะอาดเลยแล้วกันนะครับ
ทำความสะอาดต่อไป
โอเค โอ้ รู้สึกเสียงดังมากขึ้น จริงๆไม่ต้องสูงสุดขนาดนี้ก็ได้ครับ
ปิดเสียง
ปรับให้เหลือเป็นปกติก็พอครับ เสียงเบาลงเยอะแล้ว เมื่อสักครู่เสียงดังไปหน่อยนะครับ ตอนนี้เป็นพลังดูดปกติ ผมจะให้กลับแท่นชาร์จนะครับ
กลับไปแท่นชาร์จเพื่อเริ่มชาร์จ
อ่า กดปุ่มกลับแท่นชาร์จตรงนี้ กลับไปแท่นชาร์จแล้ว ในการกลับแท่นชาร์จเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยู่ด้านข้างจะค่อนข้างกลับยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้านหน้าแท่นชาร์จเนี่ย ก็กลับได้ตรงแบบนี้ครับ บางทีก็จะมีความงงๆนิดนึงกับกรณีที่อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีสิ่งกีดขวางนะ ตอนนี้ดูเหมือนเขากำลังเซ็นเซอร์หาแท่นชาร์จอยู่นะครับ ตอนกลับแท่นชาร์จเดินช้ามากๆนะครับ แท่นชาร์จอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอยู่ด้านข้างแบบเนี้ย แล้วเจอสิ่งกีดขวางแบบเนี้ย เขาก็จะกลับไม่ถูกละ ดูเหมือนว่าจำเป็นจะต้องมีแมปของการทำความสะอาด แล้วก็ควรจะตั้งแท่นชาร์จเอาไว้ที่เดิมๆนะครับ ย้ายเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากเลย ผมก็ซื้อ PetVac สามหกศูนย์ V สาม มาใช้เองนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ สี่พัน บาท ราคาใกล้เดิมนะ ถือว่าเป็นเครื่องมาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งผมก็เคยใช้ PetVac เวอร์ชันหนึ่ง มีแปรงปัดสองแปรงค่อนข้างชอบ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคดีนะครับ เป็นรุ่นที่รองรับแท่นชาร์จแบบเก็บฝุ่น ผมก็จะซื้อแท่นชาร์จเก็บฝุ่นเอามาอีกอันนึง เพื่อที่จะเอามาใส่ตรงนี้ด้วย เหมือนเขารองรับก็จะเอามาเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลย ต้องดูอีกทีนึงว่าคุ้มค่าหรือเปล่า แต่แค่นี้ก็ถือโอเคแล้ว เราสามารถเทฝุ่นเองได้ ซึ่งปกติผมใช้รุ่นก่อนผมก็เทฝุ่นเองอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีงบอาจจะซื้อแท่นเก็บฝุ่นมาเพิ่ม น่าจะดีพอสมควรอัตโนมัติไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ชมประมาณนี้ ถ้าได้มีคำถามต้องการให้ทดสอบตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ